สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่นอกไปแล้ว
ใช่แล้วกระเทียม
พบพ้อกันคือเก่าเนาะพี่น้องกับซ่องบ่าวนัน ย่างปลาหมึก
อยู่ข้างนอกไป
มาใส่นี่
ยังดำ
เอาไป
ปลาหมึก
สบายดีป่ะลุง
กินน้ำจิ้มบ่นี่นะ
อืม
อืม
เห็นชื่อบ่าวเห็นชื่อบ่าวท่าเห็นนะแม่
เห็นไปได้เห็นบ่เป็น
เฮ็ดแบบใด
บ่เคยจะเถื่อได้ใส่กระเทียม
เอฟ ซี เบาเท่าบ่นี่นะ
ตาแม่
เอฟ ซีเบาเท่า
ตาแม่ว่าชิบไลใช่ไหมเขาส่งกับปีไปเบิ่ง
เอฟ ซี เบาเท่าดิ โอ้ยกินบ่ได้คือลาวดอก เรากิน
แล้วสุแล้วสุกับผีกันแล้ว
โอ้เราสดหมกพริกก็ได้ ลองเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้องนะ ลองเฮ็ดน้ำจิ้ม
เอาเอาได้สีเห็ดเป็นแต่น้ำจิ้ม
เอา อันนี้โลนึงนะ ปะโท ตอนนั้นคืออันนั้นเนาะ
สิไปโทษยัง
ปะโทเป็นมันเหี่ยวบ่หรือบ่ได้บาด
โอ้ยนาน อยู่ประสามคุณ
เออ บ่าคิดว่าโลนึงเบิ่งสิเบิ่งนี่
เธอไปซื้อของน้าน่ะ
มันใหม่ไหม
ไป
ปะโท
โอ้ย เกลือก็เป็นหน้า
เงินเรือสองพันเท่านั้นเด้ว่ามามา
แย่หมูซุกเยอะ
กำลังเฮ็ดน้ำ
ฮะ
อ้วพ่อหรือเจ้านั่นน่ะ
จิ้ม
นี่แม่
เอามา
ยัง
กำลังเฮ็ดน้ำจิ้มพี่น้อง
ยังก็
โอ้นี่
ตอนกำลังย่างอยู่พี่น้องนะ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย
แผลจักหน่อย
ว่าโทษนะ
ตา ตากระแดงแดง
ก็แน่มึงลาเลยว่า
สองวันมาใช้นี่นะ
ฮะ
มาใช้มื้อนี้
โอ้ย มาแต่เที่ยว
บ่
พอยังนี่เนาะ
มาแต่ในเมืองพี่น้องไปธุระมื้อนี้เนาะ ก็เลยได้ซื้อปลาหมึก มาย่างพี่น้อง ต้องเฮ็ดน้ำจิ้ม
น้ำปลาที่เพิ่นกับบ่มีมัน เอา
เด็กน้ำปลาร้านี่
เพิ่นสิเก่ากันติ
นี่ ปลาแดกปรุงคิงคำพี่น้องอะ โฆษณาไปเพิ่นเลย <laughs> ปลาแดกปรุงคิงคำนะพี่น้องไอ้แซ่บพี่น้องใส่ตำมะฮุ่งใส่หยังก็แซ่บ ใส่ส้มตำก็แซ่บ
ฮะ
เตี้ยไปยังเตี้ย
ได้แล้วก็ซอยเบิ่งสิสิชิมเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
ไปมาเอ้ย
เอา ปลาตัวพี่น้อง
เฮ้ย
ย่างนี่แซ่บกว่ากว่าต้มนะ
ลงมาเนี่ยอะไร
เด้อ หัวหางเด้อ
ช่วยมีหาง
ดิโลหนึ่งพี่น้องได้หลายเติบพี่น้อง
ก่อนน้อยเดียวอะ
หลายเติบอยู่พี่น้องโอ้ยซีมให้พี่น้องเบิ่งก่อน ซีมหลังกล้องดอกพี่น้อง ฟังเสียงยำหมอ
เดี๋ยวเราตุ๊กมาบิ๊กมาบัน
อืมแซ่บพี่น้อง บรรยากาศคือเก่าพี่น้อง ใส่ยังบัดใส่น้ำบ่ น้ำจิ้มเนี่ย
จากแล้วฉันมีน้ำปลายังว่าเอาน้ำปลาใส่
อืมก้อยบักนาวก็ได้เนาะ
อืมบีบมะนาวใส่
บักนาวใส่
เอาแขนแขนรถคุยเจียวจังเบิด
ผักพี่น้องไอ้ผักเอามากินกับมันนี่
เอาแขนแขนรถเจียวจังเบิด ตั้งเกลือเด้
ย่างต่ออีกพี่น้อง
แซ่บๆนัวเจ้าค่ะ
ว่าตัวนี้หรือว่าปัน เออยังอยู่เนาะ
จังเติม เรียกยอดวิวพี่น้องเลย
<laughs> มียังปัน
ก็พอดูด้วยที่ยังได้ยอดวิวหลายๆจ้ะ ว่า
อ่ะตัวใส่น้ำ แจ่วพี่น้อง
แม่คั่วกับแม่คั่วสั่งเกลือ
วันนี้ให้พี่น้อง วันนี้โซฟามาหาหลานพี่น้อง
หนูว่า
เอาเขาโยนมาบ่แม่นโซฟาอีหยังวะโซฟาอันนั้น
แล้วมันเป็นง่ายให้อันนี้นะ
โซฟาเพออีหยังวะเขาโยนว่าไอ้กูนะ
เห็นเลยเที่ยวแต่อยากซิมพี่น้องไอ้แบบนั้น
โซฟาพาเพลินเขาโยนว่าบ่แม่นผ้าโซฟาเสาเลยนี่พาเพลิน
สอง
พี่ก่อนไปที่วัคซีนน้อยจะไปกิน
บ่
สบายดีพี่น้องเลย
สบายเลยเด้
สบายดีเลย
บ่ยังดีนี่นะ
ไปเถิด
อ่ะพี่น้องไปพ่อกันตอนกินแล้วเนาะพี่น้อง แล้วได้พี่น้องไอ้บ้านนี่ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
โอเซ่
มามาพี่น้อง
เอาคือก่อน
เขาไหมไม่เท่า
คิดทำไมไม่เท้าโอ้ย
บ้านป้า
จิ้มจิ้มจิ้ม
เนี่ยสิกะกิน อย่าปิดด้วย
กินน้ำกันเด้อพี่น้องไอ้บ้าน
ตากินบ่
ยังว่า
กินดูกินแล้วจะติดใจนะ
สบายดีพี่น้อง กินหัวเนาะ
กล้อง
ปลาหมึก
กินปลาหมึก
บ่ทั่วกันพี่น้อง
นี่ปลาหมึก
แซ่บอะไรอ่ะ
ทำน้อยกินพี่น้อง
อืมอร่อยลืมปิดเพลง
ปลาหมึก
ว้าย
ปิดได้ไหม
อืม
ป้าถ้าลืมบอกว่านี่เนาะ
อืม
ที่ลงได้หรือเปล่าแหละ
คัดออกลืมลืม
เดี๋ยวสิเอาออกก่อน
สบายดีพี่น้อง
ประมาณนี้
กินปลาหมึก
ปลาหมึกนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่กันเด้อแซ่บ
อืมแค่ใจหัวกู
ปลาหมึกปลาหมึกพี่น้องเอ้ย ปลาหมึกแซ่บๆ
จะนั่งพวกเรา
กล้องก็อยากมือนี่เนาะพี่น้อง
บ่มีอะเนาะ
กินแต่แม่สาวทากู
มีกับปุ่นเนาะ
อืม หน่อย
มันไปฟังเพลงมัน
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาได้ไหมไปใช่แล้ว
อยู่ยั่วจ้า
อร่อยนะ
กินกับข้าวได้นี่สบายดีพี่น้อง
ใช่ไหม
กินกับข้าวได้พี่น้องมานั่งกินกับข้าวกัน กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยกับปลาหมึก อืม
อำนาจ อำนาจ
ฮะ เนี่ย ไม่อ่ะ
เงี้ยว กินก่อนซาซาก่ะ
มาช่วงพี่น้องมึงแน่
อืมเอาเลยมันจังแห้ง มันจังแห้ง
ไม่ได้ ตาม
เอาไปสั่งมัน
เป็นบ่กล้ากินพี่น้องผู้เฒ่า
เขาบ่กล้ากินปลาหมึกบาดนี้เอ้าเนาะ
ซื้อเพชรมาซื้อเพชรมาจากท่าน
กล้องมุมบ่ถึง
ซื้อ
พี่มานั่งพี่จะบ่บังกล้องเด้อ
ซื้อกุ้งน้ำมันเรากิน
เขาว่าอยากกินกุ้งบ่นั่นซื้ออันนี้มาให้กิน
เพชรจะช่วย
คักคัก
เอากระเพชรแต่ว่าเจลมันจังนั้นนะ
กุ้งมันแพงกว่าปลาหมึกนะ
บ่าวถ้าเราเว้นโสดเราสดแล้ว
เอาละทุนมีนะเนาะ
ว้าว
อันนี้มันได้มีเพราะ
อืม
อืม
มันได้มีทุนกินตัวนี้ก่อน
ตอนนี้
เอาเด้อ
ตอนนี้มีทืนมีแต่ฮอนเฉย
ปลาจนไหล
กินเพื่อ เอฟ ซี เบิ่งเด้อพี่น้องเหมือนว่ากันเด้อนี่ เฮ็ดคำใหญ่ฮะ เนาะ อืม แซ่บพี่น้องเอ้ย
อยากจับพี่ลอยพี่ลอยเป็นบ่กล้า
เข้ายกเด้อเข้า
เดี๋ยวเลือกเดี๋ยวเลือกเอาขึ้นแล้ว
มึงสิกล้ากินให้มึงอยู่บ่ แม่เราบ่กล้ากิน
อ๋อ
สับหัวไม่วัน น้อยหนึ่งเพชร
เพชรได้เจียวนะอย่าเอาลายเลย
มายังอ่ะ
นั่งก่อน
กูบินตั้มกับลายเนาะ <laughs> กูบินตั้ม
นั่น
ตัวตัวเนาะ
มันเพชรได้บัดนั่น
ฮ่า ฮ่า
บ่าวนันมาตอนใหญ่ เขามาตอนฉันน้อย
ก็เป็นมะพร้าวกันไหม กินกันเด้อพี่น้องเนาะ
ไม่หอมอยู่
หืม
นี่นะ
หืม
ขึ้นอยู่
กินหอมให้พี่น้องเบิ่งก่อนที่หอมบัวเว้ย จีหื้นอยู่ในมันไม่
บ่ขึ้นเนาะ
อืม
เหนื่อยไปสักจ้า ไม่กล้าเลย
ตอนบ่ายค่อยไป
เนี่ยเจี๊ยกินเมื่อไหร่บ้าง
ต้องไปบ่ต้องไปนะ บ่ต้องไปบ่ายเลยบ่รอบสุดท้ายแล้วเราไปไปพร้อมกันเลยนั่นเลย
ไม่ได้
ไปซักยานะไปพร้อมกันลูก
รถบ่คู่กันนี่เนาะ
โอ้โหจ้ะ
ไปฮ้อได้ก่อนก็บ่ ข่อยก็บ่อยู่บ่อยู่ในประเทศลาวแล้วข่อยฮ้อได้
ก็บ่ต้องจำแจวที่กินซื่อๆที่ไม่ไง
อืม
มันกินเล่นนะแม่
กินลิ้นแม่บ่ได้จำแจ่วเลย
กินซื่อๆบ่ต้องจำแจว
มันกินเล่นนี่
บ่ต้องจำแจ่วมันยังบ่เผ็ด
อันยังบ่
ไม่น่า
ไปยัง
เผ็ดอีหลีพี่น้องเอ้ยแจ่วก็ได้เรื่องเผ็ดแซ่บ
เจ้าจ้าง
หืม
เบิดจางสำหอ จางบ่บ่นั่นแจวนะ
บ่
อืม ไปกิน
แล้ว
กินแบบบ่จำแจ่ว จะบ่เผ็ด
มา มาหัว มา
โอ้ยเจ้าเสียไปปลูกเจ้าก็บ่บอกเฮาเฮาปาดหากมันถิ่ม เฮาบ่ฮู้เลย
เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
เริ่มเลย จะได้ผูกบ่
เพิ่งตัดหาก
ได้บอกกูก็ไม่บอก
เล่น
ไม่ได้พักสลัดนะ นี่เดี๋ยวนี้
ข้างอันนี้
หมดเลยได้ค่ะ
บ่สักบ่สักมันมีหรอก
เขาคือมีแต่ยีนวะ
ได้ว่ะ
นี่เก่ง
ไปที่ใช่เลยนะบอก เอาห้ามเขาบอกเอาห้ามนะพี่
ได้จ้า
มันกับเพชรเองกับพี่
บ่าวนั่นผมเห็นเพชรจักเถื่อ
บ้า บ่ปากซื่อๆเลย เผ็ดมันจังแซ่บ เหมือนเบาๆเท้าบ่ จวดจ้าดเนาะ
บ่าวข้าวราคาสดกับสด
แม่
ไม่ได้ตายเลยนะ
ไอ้สดแก้ววะ
เอาแม่หันกะ แม่ แม่ชุบ
อือหือใหญ่
ไม่ซ้ำ ม่วนนะ
ม่วนไหมแม่
บอก
รับคือไกลหมดเนาะ
อืมขางอ่ะ
เออ
เวลาค่ะ
รัดมึง เออ อยู่ท่าทำหน่อยเนาะ
โอ้
นะ วัว วัวทุกคน
เนี่ย
เออ
คนเตะกระปุก
ไม่เป็นไร โอ้ย อืม
พดบ่ได้
เฮ้ย
มาบ่ มาคุยให้มา
น่ะ
อืม
ก็อีหยัง
เผ็ดพี่น้อง
เห็น
เผ็ดตั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นบ่าวทำบ่าวทำบ่าวนั่งอยู่คิว
อืม แม่งหยาบ่
แล้วก็ได้แปดนาที เมื่อคืนนี่เบิ่งเรากินเบิ่งเมื่อคืนนี่เบิ่งเรากินแล้วหยำมักถั่วเสียงกรอบเลยเลยเนาะ
บ่เป็นกีฬาที่เจ้า
นี่บ่ได้
ป่านนี้เรายังสดเจียวได้เนาะ
จอมเพชรหรือเบื่อเจียวอ่ะ
บ้า
กลัวตัว
ในเหล้านะเขานะ
อืม
เข้าไป
ว่าบ่เข้าบ่บ่
อืม
มันบ่ง
ละหูอยู่บ่
ในคลิป
มัน
เอาคลิปก่อนฮะ
กินหนักหมด
ไปทำไม
แล้วเกลือมันเรากินกับมันโตบนไหมเนาะ
แม่นบ่ ไป
บ่าวนันหายแล้ว
เฮ็ด คลิปนี้แสดงมาแล้ว แสดงกินแสดง
น้องบ่าวนันหายแล้ว
คลิปนี้แสดงเป็นเบาเท่าได้พี่น้องไหม เผ็ดคือแล้ว เผ็ด
มาแล้วแล้วมันก็เปิดพัดลมใส่แล้วบ่เหงื่อแตกเลย
เผ็ดเอากับเผ็ดคือกัน
เพชรเราบ่ปาก
เปิดพัดลมมันอยู่ถงนานยังจะเปิดพัดลม
บัวทำน้อย
จ้ะ
เราเคยกินเพชรเราเลยบ่เหือเราบอก
เผ็ดคือกันไปกันแต่ว่าอดเอาเผ็ด
มานั่นเห็นแบบบ่าวเท้า
เขา
อย่าเลย
เราไม่ได้เจอ
นะ
จมูกมาตำตำ เอ๊ะ
นะมันมาแพ้
เรื่องมันไปเที่ยวโอ้ย
ไป
บาต้มอ่ะ
เธอเนี่ยสุดๆ
เอาไปมาแล้วสะโพกแต่งตัวหล่อเนาะ
บอกไก่มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย พอดีเขากินเบิดเพิ่นมาพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นหาก็มากินนี่พี่น้อง
อันแบ่งบุยบ้านน้องเคียนเลยอยู่
อยู่บ้านละโมง
ไปไปบ่ไปดินน้ำแบงไปบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำกัน
กินยังบ่พี่น้องว่าเบิดแล้ว
มืดบ่
เบิดเลยเด้พี่น้องว่ะ
ไปหาแบงบ่
บอกไก่มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
บ่ส่งดอก ไปกินข้าวนำกันเลยไปกินข้าวแล้ว
เสพเลยเนาะน้ำจิ้มมันนี่นะ เขาเห็ดน้ำจิ้มนี่เห็ดเองบ่
เด้ ป้ามันเฮ็ด
อ๋ออืม
น้ำจิ้มยังจิ้มมันอะบอก
ซีฟู้ด
ฮะ
ซีฟู้ด
เผ็ด ถึงเผ็ดถึงแซ่บ
เห็ดคายอะไรเนี่ย
ตอนนั้นคือว่ารูปหนารูปตาเพชรเนี่ย
เห็ดน้ำจิ้ม
เก็บตาทางนี้นะ ไม่ได้ไปเสียตา
มาแรง
เออ
เราซักยาครบแล้วมันนั้น
ยังว่าสิไปซักมื้อนี้
เออ
เพิ่นว่าสิซักมื้อนี้เด้ซีโนฟาร์มเจ้าซักครบแล้วเนาะ
แล้วเบิดแล้วข่อย
อืม
ซักถึงวันแรก
นี่เขาเจ้าแห่ไปซักอยู่เมื่อเช้านี่
ว่าสิไปซักวัคซีนพี่น้องมื้อนี้
บ่
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจเนาะพี่น้อง
กินบ่ได้เท่านั้น
ในช่องบ่นั้นในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องพอคลิปหน้า เอ้าบ่ใกล้สอบฝากช่องให้หน่อย
น้อง ฝากติดตามฝากกำลังใจให้บ่าวนั้นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเนาะ อ่าเฮาเฮ็ด YouTube มาก็หวังให้ ยอดวิวทุกคนพี่น้องเอ้ยจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องพอคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
สบายดี